ครับ สวัสดีครับลูกค้าครับ เดี๋ยวพ่อค้าจะแวะลงไปดูแอดมินนะครับ ตอนนี้กำลังแพ็คสินค้าอยู่ข้างล่างนะครับ เนื่องจากว่า มีไอ้เสื้อหมูนะครับ เสื้อคู่เข้ามาใหม่ในช่วง ก่อนสงกรานต์นี้นะครับ ใครไม่ยังไม่มีเสื้อคู่เสื้อทีมนะครับ รีบจองเลยนะลูกค้านะ เดี๋ยวพ่อค้าไปดูว่าแม่ค้าเขาพับไปแล้วกี่ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ รีบจองนะครับลูกค้าครับ เสื้อคู่เสื้อหมูเสื้อครอบครัวนะครับ โอเคครับ อ่ะโอเคครับ นี่เป็นล็อตนี้เข้ามาไม่เยอะนะครับลูกค้าพอประมาณนะครับ
เหมียวเหมียว
เดี๋ยวไปดูว่าแม่ค้าพับได้กี่ตัว แมวเหมียวสามตัว อ่าโอเคครับ
ว้าดูนี่
ได้ค่ะเอามือใคร
มือนี่ค่ะเอง
มือนิชาเอง
ดึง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 
อ๋อตัวนี้
ไฟกระพริบเหรอ แม่นา
จ๋า
เหยียบไปเลย
ไม่ใช่เหยียบอะไรลูก
เหยียบหัวหรือเปล่า
เหยียบปูน โอเคเหยียบปูนอยู่ตรงไหนคะ
นี่
เหยียบปูนกับแม่นาเหรอลูก โอเคดูแม่นาป้าป้าก่อนนี่นี่เดี๋ยวพ่อดูแม่นาป้าป้านิดนึง ดูด้วยกันไหม
อะไร
ดูด้วยกันไหม
เฮ้ย
เดินเดินเดิน
นุ่มจัง
อะไรนุ่ม
พ่อจ๋าลองที่นุ่มไหม
นุ่มค่ะ
จับดู
จับดูอันนี้เขาเรียกว่าเฟสชิลลูก
จับดู
จับดู
จับดูพ่อ
แป๊บหนึ่งค่ะพ่อดูแม่นา ป้าป้าก่อนลูกโอเค แป๊บหนึ่งนะคะหนึ่งสอง อันเน็บใหม่ไหม
น่ะ
นะนี่จะหาว
ใช่หาลูก
อย่าง่วงนอน
ง่วงนอน
นี่จะห้องนอน
นอน
หนึ่ง
นอนข้างล่างค่ะ
สอง
แม่หลง
ไม่น่าหาวหรอก
แม่หาว โอ้ยเอ้ยเศร้าเด้อ
เอาละ ง่วงกับเศร้า ถ้าลูกนอนเมื่อคืนบ่ได้นอนพี่ก็ง่วง